ตัดแล้วโล่งเลยครับกอนี้ แตกหนอดีนะครับ ตัดแล้ว ถ้าสิไปซับสิไปเอาหน่อใหม่ต้องมุดนะครับ มุดเข้าไปซับนะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ มาสับไปได้เลย เนาะบ่ต้องมุด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับมื้อนี้ผมนะครับแจ็คลูกอีสานการเกษตรฟาร์มนะครับสิพาไปเบิงสวนไผ่นะครับสวนไผ่ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางลูกอีสานการเกษตรฟาร์มนะครับทางฟาร์มทางสวนนะครับได้มีการ ตัดแต่งกิ่งไผ่ไปนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงกันนี่เห็นข้างหลังแวบๆเนาะ มีการตัดแต่งกิ่งไผ่จากไผ่เป็นกอนะครับไผ่กิมซุงเป็นกอเป็นหนามออกมานะครับ กิ่งแขนง ก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับแบบใน YouTube ทั่วๆไปเนาะเหลือไว้กอละ สาม สี่ ห้าลำนะครับบางกอกับสามบางกอกับสี่บางกอกับห้านะครับเดี๋ยวมื้อนี้ลูกอีสานการเกษตรฟาร์มสิพาไปเบิ่ง นะครับว่าตัดแล้วเป็นจังไดนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นกอไผ่ที่ถูกตัดแต่งแล้วนะครับ อ่าก็ตอนแรกว่าสิเหลือลำไว้สักห้าลำนะครับ พอดีเมื่อคืน พายุเข้าฝนตกนะครับ ลำนี้ก็เลยล่มเนาะลำนี้ก็เลยล่มนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำการตัดก็จะเหลืออยู่สี่ลำ เนาะอ่า ดูนะครับการตัดออกไปเยอะพอสมควรนะครับนี่ ร่องรอยการตัดนะครับอันนี้ก็ นอนี่นะครับว่าสิ เหลือไว้ ให้มันเป็นลำต้นนะครับนอนี่ ว่าสิเหลือไว้ให้มันเป็นลำต้นต่อไปนี่ ตอนนี้ตัดออกเยอะพอสมควรร่องรอยการตัดนะ นี่ต้นใหญ่เลย ร่องรอยการตัด นี่ แล้วก็มีนอกำลัง แทงนอออกมาอีกตั้งหลายนะครับ ไปดูอีกกอหนึ่งนะครับ นี่ตัดแล้วโล่งเลยครับกอนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยไผ่ที่ถูกตัดออกไปนะครับเดี๋ยวสีทำการเก็บนะครับไปกองนะครับเพื่อทำการทำร้ายต่อไปเนาะ นี่ จะเป็นโอ้ตัดแล้ว แตกนอดีนะครับตัดแล้ว โอ้หลายนอเป็นสิบนอเลยครับกอนี้ ไปดูอีกกอหนึ่งนะครับ ร่องรอยการตัดก็ยังสีเหลืออยู่ นะครับ รู้สึกว่าตัดแล้วไผ่แตกหน่อเร็วนะครับหน่อใหญ่เร็ว เพิ่งตัดไป วัน ศุกร์นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ ตอนแรกวันศุกร์หน่อสั้นๆมื้อนี้วันอาทิตย์หน่อยาวนะครับมื้ออื่นวันจันทร์ก็สิได้ตัดไปขายอีก นะนี่ กอนี้ก็เหลือไว้ห้าลำนะครับ กอนี้ครับเป็นกอใหญ่แต่ก่อนนะครับโอ้ กอนี้ตัดยากมากนะครับอันนี้ก็ยังตัดบ่หมดเดี๋ยวสิเอากรรไกรมาหนีบออกนะครับ อันนี้กอนี้กอใหญ่นี่ลำใหญ่เลยครับนี่ กอนี้เหลือไว้หกลำนะครับ ตัดออกแล้ว ข้อดีนะครับข้อดีของการตัดแต่งกิ่ง กอไผ่นะครับก็คือ ข้อแรกนะครับข้อแรกที่ผมได้คือก็คือ มันเอาหน่อไม้ง่ายขึ้นนะครับจากที่เคยมุดมุดป่านะครับอ่ะเปรียบเทียบกันอ่ะสองกอนั่นนะครับสองกอนั่น อ่าถ้าสิไปซับสิไปเอาหน่อไม้ต้องมุดนะครับมุดเข้าไปซับนะครับแต่ถ้าเป็นอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับอ่ามาสับไปได้เลย เนาะบ่ต้องมุดนะครับสอง นะครับหน่อไม้ แตกหน่อดีครับนี่ แตกหน่อออกมาดีอันนี้ก็เริ่มแตกออกมาแล้วนี่นะครับ นี่เริ่มแตกออกมาแล้วนะเริ่มแตกออกมาแล้ว หลายหน่อนะครับ แตกออกมา แล้วก็ได้หน่อใหญ่นะครับได้หน่อใหญ่ หน่อสีใหญ่ขึ้น นะครับ ร่องรอยการตัดโอ้ นี่ครับ เป็นตอเป็นตอนะครับตัด เดี๋ยวสิหาหญ้านะครับมาคุ้ม อ่ามาคุ้มอ่าโคนไผ่ไว้ เนาะ ดูครับเปรียบเทียบนะครับอ่าสองกอนี่ ยังบ่ทันได้ตัดนะครับถ้าสิไปเอาหน่อไม้กะนี่ครับ หกแหน่มุดครับมุดอย่างเดียว นี่ครับ นี่ เปรียบเทียบกับ กอที่ตัดแล้วกะสิโล่งๆแน่นะครับ นี่ท่านได้เก็บนะครับ มื้อนี้นะครับกะสิเก็บละเก็บออกจากสวนนะครับสวนไผ่ ตัดออกแล้วก็สิโล่งนะครับ น้องร้อยขิงว่า ยังมีอยู่นะครับ ปุ๋ยคอกมาใส่ปุ๋ยขิงว่า กอนี้ใบสีล้ำนะครับ กอนี้ก็สิใบสีล้ำคือกันแต่พายุเขาอ่า เมื่อคืนล่มไปล้ำหนึ่งก็สิตัดไว้เหลือสาม นะครับนี่น้องร้อยการตัด ครับ แล้วมื้อนี้ก็สิเก็บนะครับ เหลือหลายกออยู่ครับท่านได้ตัดไปทางนี้ก็จะมีนะครับหนึ่งสอง สามนะครับอันนี้กอที่สี่กอใหญ่อยู่ นะครับ กอที่ห้านะครับ พื้นที่บางส่วนนะครับก็สิปลูกให้มันเต็มนะครับ แต่ก่อนกับปลูกปลูกเต็มนะครับเต็มพื้นที่ล่ะ แต่ก็มีติดแนวตายแน่ครับส่วนที่ติดก็คือพวกที่รอดนะครับพวกที่ตายก็คือ ยังมีพื้นที่ว่างเขาก็มาแซมนะครับมาแซม ก็จะมาปลูกแซมไว้ โดยระยะการปลูกนะครับความห่างระหว่างกอนะครับก็จะเป็นสี่คูณสี่นะครับ แต่ละกอห่างกันสี่เมตรนะครับสี่เมตร แต่แล้วสิดูโล่งนะครับมาเปรียบเทียบเลยครับนี่ ฝั่งขวามือนะครับนี่ ท่านได้ตัด ซ้ายมือนี่ตัดแล้วนะครับดูสะอาดตาดูโล่ง นะครับแล้วก็ การเข้าไปเก็บหน่อไม้นะครับ เข้าไปเก็บง่ายนะครับบ่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บแต่ก่อนนี้เข้าไปนะครับ น้ำขูดนะครับน้ำแท้งนะครับเอายาก อ่า ก็สิเอา อ่าหน่อไม้ยากเติบนะครับ กอที่ตัด กอนี้ก็สิเหลือไว้ สี่ลำนะครับนี่เป็นนอนอที่กำลังขึ้น นะครับ เห็นนอใหม่ ข้างหลังนะดูเบื้องครับ มีหน่อใหม่นะครับมีหน่อใหม่อยู่ แต่อย่าถ้าสีเขาไปเอากะสีต้องมุดนะครับนี่หน่อใหม่ก็ต้องมุดเข้าไปตัดนะครับ ครับเป็นยังไงเนี่ยครับเบื้องต้นนะครับพาไปเบื้องสวนไผ่นะครับที่ตัดแล้วกับยังที่บ่ทันได้ตัด เนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับที่พาไปเบื้องกันตัดแต่งกิ่งไผ่กอไผ่เลยนะครับตัดกอไผ่แต่งกอไผ่ มีขั้นตอนจังใดแล้วก็ใส่เครื่องมืออุปกรณ์อย่างแน่ นะครับฝากติดตามลูกอีสานการเกษตรฟาร์มน้องนะครับมื้อนี้ผมแจ็คลูกอีสานการเกษตรฟาร์มขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ